ในยุคสมัยนี้ หลายคนอาจเห็นข่าวคราวที่ไม่ดีเกี่ยวกับพระสงฆ์ทำให้เกิดความสับสน ความไม่สบายใจ และอาจถึงขั้นหมดศรัทธา วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจบาปนี้ และเรียนรู้ที่จะวางใจให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้จิตใจของเราต้องมัวหมองไปด้วย ในตอนก่อนๆ เราได้พูดถึงบาปที่เกิดจากการกระทำ คำพูด และความสัมพันธ์ ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงบาปที่เกี่ยวข้องกับจิตใจโดยตรง บาปที่ทำลายความศรัทธาอันเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตที่ดีงาม นั่นคือ บาปจากการลบหลู่ดูหมิ่นพระรัตนตรัย ก่อนที่เราจะพูดถึงบาปจากการลบหลู่ดูหมิ่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า พระรัตนตรัยคืออะไร และทำไมจึงเป็นที่พึ่งอันสูงสุดในทางพุทธศาสนา พระรัตนตรัย แปลว่า แก้วอันประเสริฐสามประการ ประกอบด้วย พระพุทธ พุทธรัตนะ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ผู้ทรงค้นพบสัจธรรม และชี้ทางแห่งการพ้นทุกข์ให้กับสรรพสัตว์ พระองค์ทรงเป็นต้นแบบแห่งความบริสุทธิ์ ปัญญา และเมตตาอันมีที่สุดมิได้ การที่เรากล่าวคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ซึ่งหมายถึง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนั้น ไม่ใช่การไปยึดติดกับตัวบุคคล แต่เป็นการน้อมระลึกถึงพระปัญญาคุณ ซึ่งหมายถึงปัญญาอันยิ่งใหญ่ พระบริสุทธิคุณ ซึ่งหมายถึงความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส และพระมหากรุณาคุณ ซึ่งก็คือความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระธรรม ธรรมรัตนะ คือคำสั่งสอนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้และทรงแสดงไว้ ซึ่งเป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์ เป็นสัจธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ พระธรรมก็ยังคงเป็นจริง และสามารถนำไปปฏิบัติได้เสมอ พระธรรมเปรียบเสมือนแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่ความสงบสุข ความเข้าใจในชีวิต และหนทางแห่งนิพพาน การกล่าวธัมมังสรณังคัจฉามิ จึงเป็นการน้อมรับเอาหลักธรรมคำสอนมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต พระสงฆ์ สังฆรัตนะ คือหมู่สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก และเป็นผู้สืบทอดพระศาสนาให้ดำรงอยู่ การกล่าวสังฆังสรณังคัจฉามิ คือการน้อมระลึกถึงพระคุณของหมู่สงฆ์ที่ได้เสียสละชีวิตทางโลก บวชเพื่อศึกษาและปฏิบัติตามคำสอน เพื่อสืบทอดพระธรรมให้คงอยู่ และเป็นแบบอย่างให้เราได้ปฏิบัติตาม นี่คือจุดสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจคือ เมื่อเรากล่าวถึงพระสงฆ์ในฐานะพระรัตนตรัย เราหมายถึง พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้ที่เข้าถึงธรรม ไม่ได้หมายถึงพระสงฆ์ทุกรูปที่ครองผ้าเหลือง
เมื่อเราเข้าใจความหมายของพระรัตนตรัยแล้ว เราก็จะเห็นว่า บาปจากการลบหลู่ดูหมิ่นพระรัตนตรัยคืออะไร บาปนี้คือการกระทำที่แสดงความไม่เคารพ ความดูถูก หรือการจงใจทำลายความศรัทธาต่อพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าจะด้วย วาจา การพูดจาหยาบคาย ด่าทอ ดูหมิ่น หรือกล่าวร้ายพระรัตนตรัย กาย การแสดงท่าทีไม่เคารพ หรือการทำลายวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพระรัตนตรัย เช่น ทำลายพระพุทธรูป ทำลายคัมภีร์ธรรม ใจ การคิดร้าย ปรามาส หรือตั้งใจที่จะทำลายพระพุทธศาสนา ผลของกรรมนี้ ผู้ที่กระทำบาปนี้จะประสบกับความทุกข์อย่างแสนสาหัส ชีวิตจะเต็มไปด้วยอุปสรรค ความตกต่ำ ขาดที่พึ่งทางใจ และอาจนำไปสู่อบายภูมิได้ในที่สุด เพราะได้ทำลายที่พึ่งอันสูงสุดของตัวเอง แล้วเราจะวางใจอย่างไรในยุคที่พระสงฆ์มีทั้งดีและไม่ดี นี่คือประเด็นที่สำคัญมากในปัจจุบัน เมื่อเราเห็นข่าวคราวที่ไม่ดีเกี่ยวกับพระสงฆ์ เราไม่ควรรีบตัดสินว่าพระสงฆ์ทุกรูปเป็นเช่นนั้น หรือว่าพระศาสนาไม่ดี แยกแยะบุคคลกับหลักธรรม โปรดจำไว้ว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ พระธรรมเป็นสัจธรรมที่บริสุทธิ์ ส่วนพระสงฆ์นั้นก็คือคนที่กำลังฝึกฝนตนเอง ในหมู่พระสงฆ์ก็ย่อมมีทั้งผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งก็คือพระอริยสงฆ์ที่เราใช้เป็นที่พึ่ง และมีผู้ที่ยังห่างไกลจากธรรม ผู้ที่ยังทำผิดพลาดเหมือนกับคนทั่วไปในสังคม เราต้องแยกแยะให้ได้ว่า สิ่งที่เราเห็นว่าไม่ดีนั้น คือความผิดพลาดของบุคคล ไม่ใช่ความผิดของหลักธรรม หรือพระศาสนา ไม่ปรามาสสงฆ์รวม เมื่อเห็นพระไม่ดี ไม่ควรเหมารวมว่าพระสงฆ์ทั้งหมดไม่ดี หรือกล่าวคำปรามาสดูถูกพระสงฆ์ทั้งหมด เพราะการทำเช่นนั้น เท่ากับเป็นการปรามาสพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย ซึ่งจะสร้างกรรมที่หนักหน่วง ตั้งจิตไว้ที่พระธรรม ในยามที่สับสน ให้ยึดหลักพระธรรมเป็นสำคัญ เพราะพระธรรมเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้และไม่เปลี่ยนแปลง หากพระรูปไหนไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย นั่นคือความผิดของท่าน แต่ไม่ใช่ความผิดของพระธรรม เรายังคงสามารถศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมได้ ใช้สติและปัญญาในการพิจารณา อย่าหลงเชื่อข่าวสารที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ และอย่าให้โทสะเข้ามาบดบังปัญญาในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆ การลบหลู่ดูหมิ่นพระรัตนตรัย คือการทำลายที่พึ่งทางใจของตัวเอง ขอให้คุณจงใช้สติและปัญญาในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆ อย่าให้ความผิดพลาดของบุคคลเพียงไม่กี่คน มาทำให้คุณต้องหมดศรัทธาในพระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ เพราะพระธรรมยังคงเป็นแสงสว่างที่จะนำทางชีวิตเราออกจากความทุกข์ได้เสมอ ในตอนต่อไปเราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่า เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อสร้างกรรมดีในยุคที่ข่าวคราวเกี่ยวกับพระสงฆ์ทำให้หลายคนเกิดความสับสน และอาจถึงขั้นทำให้บางท่านตัดสินใจไม่อยากเข้าวัดอีกต่อไป หรือไม่อยากถวายปัจจัยทำบุญอีกต่อไปด้วยเหตุผลนานาประการ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
โปรดจำไว้นะคะ ว่าชีวิตที่กำลังติดขัดอยู่ตอนนี้ ไม่ได้แปลว่าชีวิตของคุณจะพังทลายไปตลอดกาล มันเป็นโอกาสให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ การเยียวยาจิตใจอาจต้องใช้เวลา แต่ทุกก้าวที่คุณเดิน ทุกความดีที่คุณทำ คือแสงสว่างเล็กๆ ที่จะค่อยๆส่องทางให้คุณได้เห็น จงมีเมตตาต่อตัวเอง จงมีความหวัง และเชื่อมั่นว่าชีวิตที่สดใสยังรอคุณอยู่เสมอ
สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นสร้างความดี เพื่อแก้ไขสิ่งผิดพลาดในอดีต ขอให้ตั้งจิตให้มั่นคง แล้วกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอสำนึกผิดในกรรมชั่ว ที่ข้าพเจ้าเคยได้กระทำไปแล้วกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ได้ทำผิดพลาด ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ทั้งที่ทำด้วยตนเอง และสนับสนุนให้ผู้อื่นทำ ขอให้บาปกรรมเหล่านั้น จงเป็นอโหสิกรรมข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้กับทุกชีวิตที่เคยถูกเบียดเบียน และขอตั้งจิตมั่นที่จะไม่กลับไปทำกรรมเช่นนั้นอีก นับจากนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอสร้างแต่กรรมดี เพื่อให้ชีวิตเป็นแสงสว่าง ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นด้วยเทอญ